ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ต่อไปติดตามรายงานพิเศษ สันติสุขสร้างได้ด้วยสันติวิธี เบตงยังโอเคค่ะ
คือในความคิดของผมนะครับเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวนะครับ
มันก็ต้องมีการสูญเสีย บุคคลที่เรารัก หรือว่าเศรษฐกิจในพื้นที่ในอะไร ก็ต้องมีความเสียหายหลาย ๆ ที่หลาย ๆ อย่าง
จับมือกันก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่จับมือกันความไม่สงบมันก็จะเกิดเรื่อยๆใช่ไหมเราก็ให้ทุกคนได้จับมือกันก่อนจับมือเพื่อให้มันแบบเข้มแข็งขึ้น
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาตอนนี้เบตงของเราก็ยังโอเค แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าร้ายแรงกว่านี้ก็ไม่มีค่ะ
เบตงของเราเนี่ยมีทั้งการท่องเที่ยวทั้งรอยยิ้มทั้งความสุข
มีอะไรก็มาบอกเจ้าหน้าที่ได้นะคะ พร้อมที่จะดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่เมืองเบตงเราค่ะ เบตงของเรายังโอเคอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ